ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ดัชนี เอส ที ไอ มีผลตอบแทนรวมเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หุ้นสิงคโปร์มีเงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิ สี่สิบเก้าพันล้านเหรียญสิงคโปร์ เมื่อเทียบกับ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิเพิ่มขึ้นในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง คือความเชื่อมั่นในตลาดที่ลดลงในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิ หนึ่งจุดสี่เก้าสอง พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เป็นผลมาจากการที่ สามร้อยเจ็ด หุ้นมีเงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิรวม สามจุดหนึ่งศูนย์หก พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ และ สองร้อยเจ็ดสิบสอง หุ้นมีเงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิรวม หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เทียบกับ สามร้อยหก หุ้นมีเงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิรวม สามจุดสี่ห้าเก้า พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ และ สองร้อยเก้าสิบหก หุ้นมีเงินลงทุนจากรายย่อยสุทธิรวม สองจุดห้าศูนย์แปด พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง โดยรวมแล้วทรัสต์เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เร็กซ์ บันทึกเงินทุนไหลเข้าจากนักลงทุนรายย่อยสุทธิน้อยกว่าในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ภายหลังจากเงินทุนไหลเข้าจากนักลงทุนรายย่อยสุทธิจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ปลายเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับมุมมองขององค์กรในครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีหุ้นเกือบ สี่ร้อย หุ้นที่คาดว่าจะรายงานผลประกอบการครึ่งปีแรกของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม เอ็ม เอ เอส Survey of Professional Forecaster แสดงให้เห็นเช่นกัน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามที่ให้ข้อมูลคาดการณ์ว่ากำไรขององค์กรจะลดลง วาย โอ วาย ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามคาดว่ากำไรจะคงที่ สแกนหรือคลิกลิงก์ในช่องคำอธิบายเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นเหล่านี้หรือเข้าร่วม Invest ทาง Telegram เพื่อรับข่าวสารล่าสุดทราบว่านี่เป็นคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับประสิทธิภาพในอดีตและไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบหลักสูตรการลงทุนของเราที่ได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ cyberquote dot com slash s g ขอบคุณที่รับชม